สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาเกริ่นเกี่ยวกับการดูสีที่เราจะใช้ในงานวาดรูปนะครับ มักจะมีอุปสรรคอยู่บ้างสำหรับท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ เวลาที่เราจะวาดภาพเราจะดูสีไม่ออก ครับ คือสีเนี่ยอย่างในวงล้อสีใช่ไหมครับ หรือวงจรสีเนี่ยที่มันมีสิบสองสีหรือยี่สิบสี่สีเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นสีสดๆ เราจะรู้อย่างสมมติว่า ต้นมะละกอที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยฮะ ก้านและกับใบของเขาเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยครับเราก็ ดูและสังเกตได้ง่ายว่าอ๋อ มันเกิดจากสีเขียวและทีนี้ เราจะเอามาผสมให้มันจางให้มันหม่นให้มันซีดให้มันคล้ำมันเข้มเนี่ย ก็คือเป็นการผสมพวก สีขาวสีเทาสีดำเข้าไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำได้ง่ายนะครับเนี่ยผมให้เทียบ ระหว่างต้นไม้สองต้นนะครับ ที่อยู่ระยะหน้าก็จะเป็น ตรงนี้นะฮะเป็นต้นมะละกอนะครับก็จะสีเขียวอีกอันหนึ่ง ข้างหลังนู่นก็จะเขียวเข้มหน่อยเห็นไหมครับแบบเนี้ยเรา เราเห็นอย่างเงี้ย คือในธรรมชาติบางทีเราก็จะดูออกว่า สีตรงเนี้ยที่เราจะเอามาเป็นแบบวาดรูปเนี่ยมันมาจากสีเขียว แต่มันจะมี บางครั้งบางทีที่เราไม่รู้ด้วยความที่เราฝึกใหม่ ว่าสีอันเนี้ยมันมาจากสีอะไรผสมจากสีไหน อย่างนี้นะครับ อ่าอย่าง อย่างสมมติตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ตรงป้ายที่เขียนว่าการุณาเนี่ยอ่ากรุณาอย่าจอดรถขวางประตูอย่างเงี้ยครับ มันเป็นสีแดงใช่ไหมอ่าแบบเนี้ยเราก็สามารถบีบสีจากหลอดที่เป็นสีแดงมาวาดได้แต่ถ้าเป็นสีเทาล่ะ มันเกิดจากสีอะไรนะครับ สีเทามันไม่ใช่แค่ว่าเอาดำกับขาวมาผสมกันแล้วจะได้เทาแล้วจบนะครับ มันจะมีเทาที่อมฟ้าฟ้าอมเขียวอมน้ำเงินก็มีนะครับแล้วแต่สีบรรยากาศด้วยนะครับ นี่ก็เนี่ยสภาพแวดล้อมจริงๆมันไม่ได้มีสีสดๆในวงล้อสีนะครับเดี๋ยวผมถ่ายเป็นวนๆนะอันนี้ผมถ่ายอยู่ในซอย มันอาจจะมีเสียงรถวิ่งไปมาแทรกอยู่บ้างเห็นไหมครับ สีของตึกสีของอาคารบ้านเรือนต่างๆเห็นไหม บางตึกก็จะสีสดๆเห็นไหมครับออกสีเขียวอมฟ้าสีชมพู อย่างเงี้ย บางทีมันก็จะเป็นสีสีที่เขาทำให้มันซีดลงอะครับ ทำให้สีดูจางลงดูหม่นลง พอเราฝึกใหม่เราจะดูไม่ออกว่าสีนั้นอะสีตั้งต้นอะ ที่เป็นสีสดๆอะมันมาจากสีอะไร และทีเนี้ยพอเราไม่รู้มันก็จะนานมากกว่าจะเจอกว่าจะเจอสี สีที่เป็นสีฮิวนะฮะสีสีสดๆอะ ว่าเอามาผสมอะเป็นสีอะไรยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยว ตรงที่ผมอยู่มันจะมีใบไม้ร่วงอยู่ นี่นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ อย่างแค่สีใบไม้แห้งเนี่ยครับ หรือแม้แต่สีของ เอ่อตัวผิวถนนเองเนี่ยครับ เนี่ยเราเห็นอย่างเงี้ย บางท่านจะไม่รู้เลย ว่ามันมาจากสี สีในวงล้อสีเนี่ยครับ สิบสองสี หรือยี่สิบสี่สีก็ตาม มันมาจากสีอะไรนะครับ แล้วก็ ไปผสมยังไงถึงจะได้สีใบไม้แห้งแบบเนี้ย หรือผสมยังไงถึงจะได้ผิวถนนแบบเนี้ย สีถนนอย่างเงี้ย นะฮะ นี่คือจะเป็นอุปสรรคของท่านที่ฝึกใหม่ๆนะครับ เพราะงั้นมันจะมีวิธีอยู่ วิธีที่ดูด้วยธรรมชาติของเราเองนะครับ อันนี้ต้องใช้ทักษะสักหน่อย แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ จะใช้โปรแกรมช่วยนะครับ บางทีก็อาจจะใช้กับโปรแกรม Photoshop อย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีในหมวดของที่เขียนว่า Color Picker มั้งครับ ที่เราดูดสีแล้วเราจะรู้ว่า ภาพบริเวณตรงจุดนี้ สมมติว่าเราถ่ายภาพนี้ใช่ไหมครับ เราไปใส่ใน Photoshop พอคุณไปใช้ Color Picker ปุ๊บ คุณก็จะรู้ว่าสีตัวเนี้ยที่จะได้แบบเนี้ย มาจากสีสดของสีอะไร แล้วเบรกสีแบบไหน แบบนี้นะฮะ มันก็จะทำให้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราดูด้วยตาเนื้อของเราแบบเนี้ย ไม่ได้มีเครื่องมืออะไรมาช่วยนะ เราเราทายได้ไหมมันมาจากสีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะมักจะเป็นอุปสรรคของท่านที่เริ่มใหม่ วันนี้ผมเลยมาเกริ่นให้ฟังว่า เดี๋ยวถัดๆไปผมจะ แนะนำคลิปลักษณะแบบนี้เกี่ยวกับการดูสี การผสมสีต่างๆนะครับ ก็มาเกริ่นให้เพื่อนๆฟังครับ ยังไงก็ ฝึกฝนเยอะๆนะครับ ศิลปะ บางอย่างบางขั้นตอนอาจต้องใช้ทักษะอาจต้องใช้การบ่มเพาะการฝึกฝนนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนะฮะ เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ